เพราะว่า พุทธศาสนาที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ดังที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้น ว่าทรงสั่งสอนเพื่อให้รู้ ยิ่งเห็นจริงในธรรมะที่ควรรู้ควรเห็น อันหมายความว่า เป็นข้อที่รู้ได้ และมีเหตุอันจะพิจารณาให้เห็นจริงได้ ทั้งมีปาฏิหาริย์คือปฏิบัติได้สมจริง ดังที่ได้กล่าวแล้ว จึงไม่พ้นวิสัยของปัญญาที่จะสอดส่องพิจารณา และเมื่อ ได้ปัญญาคือความรู้ความเห็นของตนเอง เป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบขึ้นแล้วนั่นแหละ จึงจะเข้าขั้นที่สามารถจะบรรลุถึงมรรคผลนิพพานอันเป็นโลกุตตรธรรมได้ เพราะฉะนั้น ปัญญาจึงเป็นสิ่งสำคัญ ในเบื้องต้นศรัทธาอาจจะนำ แต่เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปต้องให้ปัญญานำ และก็อาศัยศรัทธาตามเหมือนกัน จึงจะบรรลุผล จนถึงที่สุด ตามที่กล่าวดังนี้ เป็นข้อปฏิบัติ ที่พึงปฏิบัติทั่วไป และศรัทธาปัญญาดังกล่าวนี้ ไม่ใช่เป็นศรัทธาปัญญาของบุคคลที่เป็นศรัทธาจริต หรือเป็นพุทธิจริต แต่เป็นปัญญา เป็นศรัทธา ของผู้ปฏิบัติธรรมอันถูกต้อง